สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาพิจิกราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นแล้วก็เลขนำโชคค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของงานเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็เลขนำโชค ของชาวลัคนาพิจิกราศีพิจิก ซึ่งให้ผลในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ คลิปจะออกมาล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำนะคะให้นำวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหาต่างๆจากไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลนะคะ ไปปรับใช้ได้ก่อนเลย ไปป้องกันไว้ก่อนนะคะ ดีที่สุดเลยนะคะ ก็อะไรที่คิดว่าเอาไปใช้แล้วเกิดประโยชน์นะคะ ก็รับไปใช้ อันไหนที่คุณไตร่ตรองแล้วว่ารับไปคงไม่ดีไม่เหมาะกับเราก็เอาไว้ที่เดิมนะคะ แล้วก็ลัคนากับราศีส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่างตรงคอมเมนต์แล้วนะคะ สามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปดูลัคนาแบบง่ายๆนะคะ มีตารางแบบง่ายๆให้คุณดูนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้เวลาเกิดนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้เวลาเกิดนะคะ ก็ดูตามราศีปกติก็ได้ ส้มใช้หลักวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะไม่เป็นไรดูตามปกติได้ถ้าไม่รู้เวลาเกิด แล้วก็ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครต้องการที่จะดูดวงกับส้ม หรือว่าต้องการที่จะเรียนดูดวงกับส้ม สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ จะเข้ามานะคะ สอบถามทาง ไอ จี Twitter Page ก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ และก็อย่าลืมแอดเพื่อนเข้ามาก็ได้นะคะ ทาง Facebook เพราะว่าส้มจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในทุกๆสัปดาห์นะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มนะคะ เริ่มเลยค่ะ ชาวพิจิกกังวลมามากนะ <laughs> ช่วงก่อนหน้านี้คิดแล้วคิดอีก เพราะว่าอาจจะเจอเรื่องราวที่มัน เอ่อ เรื่องราวของการทำงานน่ะที่มันไม่ตรง ไม่ตรงกับที่คิดเข้ามา ซึ่งทำให้คุณค่อนข้างกังวลมากนะคะ ว่าจะเริ่มตอนไหนดี หลายคนอาจจะอยากอยากทำธุรกิจเพิ่มเติม หรือมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานออนไลน์หรือการขนส่ง นะคะ มาก่อนหน้านี้ถึงต้นเดือนตุลาเลยนะคะ อืม การขนส่งอาจจะมีปัญหาต่างๆนะคะ เรื่องของการลงทุนยานพาหนะอะไรต่างๆกังวลไปหมดเลย พยายามที่จะประคับประคองและยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ไม่มั่นใจ เอ่อ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะคะ ในช่วงประมาณยังอยู่ในต้นเดือนอยู่เนี่ยนะคะ หลังจากที่กังวลมาเยอะแหละ ใช้ความคิดมาเยอะ ไตร่ตรองมาเยอะ คุณจะเริ่มแล้วค่ะ นะคะ คุณจะเริ่มละ เริ่ม เอ่อ ทำอะไรใหม่ๆนะคะ สำหรับคนที่คิดที่จะทำงานเสริมหรือทำอะไรใหม่ๆ หรือเรียนในสาขาใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ งานที่เกี่ยวข้องกับ กับต่างชาติต่างภาษานะคะ ยังทำได้ดีอยู่ งานที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะ การสื่อสารนะคะ การใช้คำพูดต่างๆ งานเซลล์งานขาย ยังทำได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำด้วยนะ ทำได้ดีมากนะคะ ถ้าคุณจะเริ่มเริ่มได้เลยนะคะ ในช่วงตุลา นะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ ด้วยการด้วยการผ่านกระบวนการไตร่ตรองมาแล้วเนาะนะคะ คุณเคยเจอการผิดพลาด การโดนโกงนะคะ ต่างๆ ส้มก็เห็นมานะว่าช่วงก่อนหน้านี้มีความเครียดอยู่ค่อนข้างเยอะนะชาวพิจิก แต่ช่วงนี้เริ่มแล้ว กล้าที่จะค่อยๆทำแล้ว ไม่รีบมากนะคะ กล้าที่จะค่อยๆควบม้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำ เพราะว่าเอ่อน่าจะเล็งเห็นแล้วว่าช่วงนี้สามารถทำได้นะคะเอ่อบางคนอาจจะได้เริ่มงานใหม่ด้วย พยายามที่จะไม่คิดมากอะค่ะนะคะ ชาวพิจิกนะคะ คุณพยายามที่จะไม่คิดมากอยู่ มีเรื่องที่ทำให้คุณคิดมาก แต่บางทีเหมือนงานที่ต้องการไอเดีย คุณก็คิดอะไรไม่ค่อยออกนะ มันแลดูคลุมเครือ งานที่ใช้ไอเดียอาจจะ หัวสมองยังไม่ค่อยแล่นนะคะ ในช่วงกลางเดือน หัวสมองจะแล่นในช่วงปลายเดือนซะมากกว่านะคะ ในช่วงนี้อาจจะคิดอะไรไม่ค่อยออก นะคะ แต่งานที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ค่ะ อย่างที่บอกช่วงก่อนหน้านี้ไม่ค่อย work เลยเนาะนะคะ พอมาในช่วงปลายเดือน โอ้โห คุณดีมากนะคะ ขึ้นไพ่ The Moon ขึ้นมาเลยนะคะ งานที่เกี่ยวกับงานออนไลน์นะคะ งานผับบาร์ต่างๆ งานที่เกี่ยวกับน้ำและอาหารนะคะ ทำได้ดีมากๆ งานราหูต่างๆอะค่ะ นะคะ ทำได้ดีหมดเลยนะคะ งานที่เกี่ยวกับการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ก็ทำได้ดี คือพูดได้ง่ายว่าแบบ คุณจะมีความมั่นใจอะเออ อันนี้นะคะ Nine of Swords นะคะ แล้วคุณจะควบม้าเร็วได้เลยนะ ในช่วงประมาณปลายเดือนนะคะ เพราะว่าเอ่อคุณมีความรู้สึกแล้วว่า เออ ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะกลัวเนาะ ช่วงต้นเดือนแบบการเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป พอมาแล้ว มามาพอทำได้รู้สึกว่า เออ มันเริ่มดีขึ้น แล้วคุณจะปรับปรุงตัวได้ ส้มมีความรู้สึกว่าชาวพิจิกจะพูดดีขึ้น มีลักษณะของการสื่อสารในเชิงของการทำงานธุรกิจการเรียน คุยกับครูบาอาจารย์นะคะ หรือว่าการคุยกับลูกค้านะคะ หรือว่าคุยกับเจ้าของธุรกิจเพื่อนร่วมงานเนี่ยทำได้ดีมากขึ้น ทำได้ดีมากขึ้น คุณรู้ว่าควรจะพูดยังไงละ คุณรู้ว่าควรจะสื่อสารยังไง มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันออกมาดีนะอืมนะคะ ทุกอย่างมันออกมาดีนะคะ คุณโฟกัสแต่กับอะไรที่ไม่ต้องใช้ความคิดมาก พยายามจะไม่ฟุ้งซ่านด้วยนะคะ มันก็เลยดีไปหมดเลย เน้นการทำนะคะ แล้วก็การวางแผนที่ดี ทุกอย่างก็จะออกมาดีนะนะคะ คุณกล้าหาญมากขึ้นนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ในเรื่องเงินค่ะ ในเรื่องเงินนะคะ ชาวพิจิก คุณก็ใช้เงินไปเยอะจนกังวลเหมือนกันเนาะก่อนหน้านี้เนาะนะคะ ใช้เงินไปเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะอยากลงทุนเพิ่มเติมนะคะ ก็จะได้ลงทุนหรือทำอะไรเพิ่มเติมในช่วงประมาณกลางเดือนนะคะ แต่ว่าต้นเดือนก็ยังอ่ะ เพราะว่ายังเครียดเครียดอยู่ หลายคนอาจจะได้เงินเพิ่มเติมนะคะ จากงานใหม่หรืองานเสริมนะคะ ในช่วงกลางเดือนเลยนะคะ เอ่อ ในเรื่องของน้ำและอาหาร ส้มว่าคุณเสียเงินกับ Delivery นะ อาหาร Delivery ค่อนข้างเยอะมากนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะ ในช่วงต้นเดือนนะคะ ส่วนในช่วง ปลายเดือนนะคะ ในช่วงปลายเดือนเอ่อมีความเครียดเกี่ยวกับเอกสารหลักฐานในเรื่องของการเงินเล็กน้อยนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของเอ่อการทำเอกสารเกี่ยวกับการเงินคุณก็ต้องดูให้ดีนะ อย่าใจร้อน อันนี้ต้องรอบคอบนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการตกหล่นอะไรไปได้นะ มันเหมือนกับว่าเอกสารการเงินต่างๆ ถ้ารีบร้อนไม่ค่อยดีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆเลยนะคะ อะไรที่ไม่กระจ่างชัดต้องถามให้ดี บางทีตัวคุณเองเหมือนรีบนะ ชาวพิจิก เวลามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินแล้วคุณรู้สึกว่าไม่โอเค บางทีคุณรีบร้อน ไม่ดูให้ดี <laughs> ว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ มันเกิดจากตัวคุณเองหรือเปล่า บางทีเงินหายโน่นนั่นนี่ค่ะ พอเราเรากลายเป็นโทษคนอื่นว่า ทำเงินเราหายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆก็คืออยู่กับเรา <laughs> เออ ประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นดูดีๆ อย่ารีบร้อนนะคะ อย่ารีบร้อน ค่อยๆดูนะ ในเรื่องของเงินทองต่างๆนะคะ เพราะว่าช่วงประมาณปลายเดือนเนี่ยนะคะ คุณก็หาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะ เพราะว่าเอาจริงๆ คุณก็เป็นคนที่คิดมากเรื่องเงินอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแหละนะคะ ค่อนข้างกังวลอยู่ตลอด แต่พยายามที่จะไม่คิดมาก แล้วก็เน้นในการหาเงินซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ การเงินเนี่ยจะเสียกับการเดินทางพอประมาณนะคะ ไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็บางคนเสียเงินกับการลงทุนนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้เยอะมากเช่นเดียวกันนะคะ ส้มว่าคุณน่าจะรู้จัก เริ่มต้นในการที่แบบรู้จักการวางแผนการใช้เงินได้เป็นอย่างดีนะในเดือนตุลาคมนี้นะคะ โอเค มาดูผู้อุปถัมภ์ค่ะ นะคะ ผู้อุปถัมภ์นะคะ หรือว่าผู้ที่นำโชคลาภมาให้นะคะ มีใครบ้างนะคะ โชคลาภมีเยอะไหมนะคะ ในเดือนตุลานี้ ตัวคุณเอง <laughs> ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นโชคลาภของตัวคุณเอง เออ นะคะ อันนี้โชคลาภจะมาจากผู้ชายทั้งนั้นเลยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไกลได้ด้วยนะ นะคะ อันเนี้ยชาวต่างชาติหรือคนไกลหรือเป็นคนที่แลดูเป็นคนสนุกสนาน รูปร่างนะคะ พอดีตัวไปจนถึงอวบอ้วนนะคะ อันนี้เป็นผู้ชายค่ะนะคะ ที่อยู่รอบข้างคุณนะคะ โอเค เลขค่ะ เลขนำโชค หนึ่งเดือนส้มให้หนเดียวนะคะ ไปบริหารกันเอาเองนะ พิจิกค่ะ <laughs> ส้มดูหลายราศีบางทีก็ต้องบอกไพ่ซ้ำนะ เลขเจ็ดค่ะ เลขแปด และก็เลขศูนย์ เลขเจ็ด เลขแปด และก็เลขศูนย์ค่ะ เลขเจ็ด เลขแปด และเลขศูนย์นะคะ มาดูสุขภาพนะ มีอะไรต้องระวังบ้างนะคะ สุขภาพในช่วงเดือนตุลาของชาวพิจิกนะคะ กินเยอะมากเลย โอ้ กินเยอะ กินเยอะ นะคะ ชาวพิจิกคุณ คุณยังต้องระวังนะคะ กินเยอะแล้วอาหารเป็นพิษคุณ เนี่ย เดือดทาวเวอร์เข้ามาด้วยนะคะ กินเยอะอาหารเป็นพิษ ท้องเสียอาหารเป็นพิษนะคะ ระวังไว้ให้ดีเรื่องอาหารการกินนะจ๊ะ อาจจะไม่สะอาดหรือกินเยอะมากเกินไปค่ะ นะคะ ระวังการเดินทางต่างๆนะในช่วงเดือนตุลาด้วยนะ อย่ารีบร้อนนะ นะคะ น่าจะมาทางชาวพิจิกแล้วนะคะ ระวังในเรื่องของการเดินทางไว้ด้วย มันจะเกิดแบบปุบปับฉับพลันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาก็คือใจเย็นๆ ส้มเห็นไพ่ของการรีบร้อนนะ ในช่วงประมาณปลายเดือน รีบทำนู่นทำนี่รีบนะคะ แล้วคุณน่ะบางทีอ่ะเดินทางในเวลากลางคืนคุณมองเห็นไม่ชัด นะคะ ชาวพิจิกจะมีปัญหากับการเดินทางในเวลากลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องตัดแว่นไหม ถ้ารู้สึกว่าสายตาสั้นหรือยาวต้องเริ่มแล้วนะคะ หรือเลี่ยงที่จะไม่เดินทางในเวลากลางคืนดีที่สุดเลยนะคะ เพราะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยได้นะนะคะ แล้วก็ เอ่อนอกจากจะต้องตัดแว่นนะคะ หรือว่าเอ่อเดินทางด้วยความไม่ประมาทแล้วใจเย็นๆแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณสามารถทำบุญบริจาคเงินโลงศพได้นะคะ ในทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็ ทำฟันก็ได้ อืม บางคนอาจจะมีเกณฑ์ทำฟันด้วยนะนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แก้เคล็ดได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็สามารถทำฟันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าทำสองอย่างก็ได้ น่าจะช่วยแก้เคล็ดได้นะคะ ทำให้หนักเป็นเบาหรือว่าทำให้เราแบบ เหมือนรู้อะหรือมีลางสังหรณ์หรือป้องกันได้ก่อนนะคะ ลองไปทำกันดูเนาะนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะ ของชาว ลัคนาพิจิกราศีพิจิกนะคะ มีอะไรบ้าง โอเค คุณต้องมอง goal หรือมองเป้าหมายให้ดีเด้อนะคะ ชาวพิจิกนะ achievement นะคะ นี่ คุณต้องมอง goal หรือมองเป้าหมายให้ดีนะคะ อืม คุณต้องโฟกัสให้ดีนะคะ กับสิ่งที่คุณปรารถนาในเรื่องของงานแล้วก็เงินนะคะ แล้วทำตามเป้าหมายนั้นให้ได้ แล้วคุณก็จะได้รับนะคะ ความสำเร็จนั้นๆนะคะ มันต้องล้มลุกคลุกคลานค่ะ Step into the unknown นะคะ คือสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ๆที่ทำ มันมีอุปสรรคแน่นอน การเริ่มต้นใหม่ๆ มันมีค่ะ เหมือนเด็กเกิดใหม่ มีการล้มลุกคลุกคลาน ไม่มีอะไรที่จะราบเรียบนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่โรยด้วยกลีบกุหลาบใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีประสบการณ์เดิมๆเก่าๆนะคะ คุณสามารถที่จะเอามันมาปรับใช้เพื่อให้หนทางมัน smooth มากขึ้นได้นะคะ อะไรที่เคยทำพลาดอย่ากลับไปทำซ้ำเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อย่ากลัว พูดง่ายๆ ถ้าอยากรวยอย่ากลัวเจ๊ง <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ถ้ากลัวเจ๊ง อยากเจ๊งน้อยๆ หรือกลัวเจ๊ง ก็ต้องนำประสบการณ์เดิมๆเก่าๆนะคะ นำประสบการณ์เดิมๆเก่าๆสำหรับคนที่มีประสบการณ์เยอะๆนะนะคะ นำมาปรับใช้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีประสบการณ์เลย ส้มต้องบอกเลยว่าคุณต้องลองได้ล้ม แล้วคุณจะรู้ว่า เอ่อ การที่ลุกขึ้นได้หรือความรวยเป็นเช่นไร มันต้องผ่านจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัว อืม นะคะ เอ่อ ไพ่อีกใบหนึ่ง Surrender your battles นะคะ อย่าไปสนใจใครที่ทำให้เรารู้สึกคิดมากนะคะ อย่าไปสู้กับศึกที่ กับคนที่ไม่ได้อยู่ลู่ทางเดียวกับเรา กับคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับเรานะคะ อย่าเอาพลังงานตรงนี้ไปสู้กับคนที่คิดไม่ดีกับเรานะคะ เออ ชนะไปก็เท่านั้นแหละค่ะ ให้เอา เอ่อ พลังใจดีๆเนี่ยมาสู้กับในการทำงาน คนที่อยู่ในลู่เดียวกับเรา แข่งขันกับตัวเองนะคะ ในทุกๆวันนะคะ ให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น จะดีที่สุดมากกว่า เออ ประมาณนี้นะคะ แข่งขันกับตัวเองสำคัญเนาะ เราจะดีกว่า ตัวเองในทุกๆวันเนี่ยดีที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวพิจิก ขอให้ชาวพิจิกทุกคนแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนะคะ มีโชคลาภ แล้วก็มีความก้าวหน้าในการงานการเรียนที่ดีนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ